อัดบุตรวิชานะคะ วันนี้ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานปิดงาน กีฬาอบตสัมพันธ์ของเราในวันนี้ค่ะ ค่ะและห้วงเวลาที่ทุกท่านรอคอยนะคะ ก็ได้มาถึงแล้วลำดับต่อไปนะคะ จะเป็นพิธีมอบรางวัลนะคะ การแข่งขันกีฬาทั้งห้าประเภทค่ะ เดี๋ยวให้ท่านนาย
รองชนะเลิศอันดับสาม อ่ะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่กำลังหาแป๊บนึง ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับทางคณะท่านผู้บริหารเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง สิบสอง ตำบลนะครับที่ท่านได้นำเจ้าหน้าที่ร่วมการแข่งขันกีฬาอบตหนองบัวทองเกมครั้งครั้งที่ สิบเก้า ในครั้งนี้ ซึ่งเป็นครั้งที่ค่อนข้างที่จะอบอุ่นนะครับ
อบอุ่นมากๆและในการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ
อุ่น
เป็นปีแรก ปีแรกที่เราไม่ได้ใช้งบประมาณของทางราชการในการจัดการแข่งขันกีฬานะคะ
ปีแรกครับ
งบประมาณที่เราจัดในวันนี้นะคะ ได้จากการสนับสนุนจากพี่น้องท้องถิ่นทั้ง สิบสอง แห่ง อบตละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ทำให้งานแข่งขันกีฬาของเราเกิดขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวให้ทุกท่านปรบมือให้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้ง สิบสอง แห่งค่ะ ไม่มีท่านนายก
รองชนะเลิศอันดับสามได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเขียวครับ เรียนเชิญท่านนายกน้ำเขียวครับ เอาขอเสียงตบมือครับ ขอเรียนเชิญท่าน นายกแก่นะครับ
อ่ะนักนักกีฬาที่ได้รับรางวัลมาเตรียมความพร้อมขึ้นรับก็ได้นะคะ
และ รางวัลชนะเลิศการแข่งขันเปตองหญิงอบตสัมพันธ์หนองบัวทองเกมครั้งที่ สิบเก้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลชนะเลิศได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวบานครับ
การบริหารส่วนตำบลแก้ค่ะ และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหนองบัวทองเกมครั้งที่ สิบเก้า ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวทองค่ะ ค่ะต่อไปเป็นการมอบรางวัลกีฬาประเภทฟุตบอลชายนะคะ ลุ้นระทึกสนุกมากนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามฟุตบอลชายได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำเขียวค่ะ เก่งมากเก่งทุกทีมเลยนะคะ
สำหรับฟุตบอลชายนะครับเป็นฟุตบอลที่มีผู้เล่นเป็นจำนวนมากและก็รางวัลก็ จะยิ่งใหญ่มากนะครับสำหรับถ้วย
รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองฟุตบอลชายได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลเบิร์ดค่ะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งการแข่งขันฟุตบอลชายได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลแก่ค่ะ และรางวัลชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลชายหนองบัวทองเกมครั้งที่ สิบเก้า ได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลรัตนบุรีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้
พี่น้องน่ารักมากๆเลยพี่น้องท้องถิ่นของเรานะคะ
มาเมดเลยครับ
สี่ปีเจอกันนะคะโว้ยเพิ่นจะเป็นเพิ่นเออ นะคะ ได้มอบธงให้กับเจ้าภาพที่จะจัดงานกีฬาอบตสัมพันธ์นะคะ ในปีหน้านะคะ เจ้าภาพในปีหน้าได้แก่ องค์การบริหารส่วนตำบลธาตุค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุอีกครั้งหนึ่งครับ
เจ้าภาพปีต่อไปของเรานะคะ
เจ้าภาพครับเจ้าภาพ
โอ้รถแห่เอารถแห่มาสามคันโอ้สุดยอดเลยเลย อ่า โบกธงหน่อยค่ะโบกธง ธงผืนนี้จะไปโบกสะบัดอยู่ที่อบตธาตุนะคะเจ้าภาพปีต่อไปค่ะ